กออย่างใหญ่ครับตัวนี้ พุ้นน่ะ เอ้ย ได้อีกแล้วครับ ได้แล้วครับ ได้แล้ว หน่อไม้ทามนะครับ เอาไปต้มแจ่ว ทุกคนครับ หน่อไม้ ได้อีกแล้ว นี่หน่อไม้ หักเอาเลย เอ้ย
นี่ต้มแจ่วอย่างแซ่บ
นี่ มาสับหน่อไม้นะครับทุกคน โอ้ ลุงได้จักยอดลุง
สอง
สอง
เด้อ
ครับ โยนมาเลย
นี่
คนนั้นสิได้กินมันออกมา นี่บ่ล่ะเฮ้ย
ครับ หน่อนี่ โอเค อุ้ย หน่อนี่สุดยอด ครับ จัดการมา
ตีเขาแก
ครับ เอ้ย ได้อีกแล้วครับ หน่อไม้สดๆ จากทามนะครับ เอ้ย ครับ
ไป บางทีเราไปน้ำน้ำเนี่ย
หน่อไม้ทามครับผมทุกคน
เด้อ
ครับ ครับ ได้แล้วครับ ได้แล้ว หน่อไม้ทามนะครับ เอาไปต้มแจ่ว นี่ หน่อกำลังตุปุตะหัก
เท่าได้ตีแล้วต้มแจ่ว
หน่อไม้อยู่มูลนะครับ
เขาจีบมันมีแต่บักใหญ่ๆ เว้ย หน่อน้อยก็
พออีกแล้ว โอ้ หน่อนี้ หน่อนี้สุดยอด บาดบุญนะ นี่นะ รุ่นนี้กำลังพอดีเลย
นี่ ขึ้นไปใส่ โอ้ย จับหมุนหมดเลย
มันยังบ่เป็นแนวนี้มันถ่าย
ถ่ายไปอีกเลยลุง
น้ำ เอาคั่วอันใบมันออกไปหา น่าสิสาน้ำใส่ มากินบ้านเรา พอเข้าตู้เย็นแล้วก็ผัดใส่แกง โอ้ย ใส่ปลาป๋องก็แซ่บ เห็นบ่ มาทานมันได้ทุกอย่าง
สุดยอดครับ ลำอวบแฮง
น่ะ
นี่ครับ บัวแดงนะครับ บัวแดงจากแม่น้ำมูลครับ กออย่างใหญ่ครับตัวนี้ พุ้นน่ะ ปลาเพิ่นดึงเอา ดึงเอานะครับ บัวแดงอย่างงามครับ
เห็ดเผิ้งอย่างงาม เห็นหน่อย เอาไปก่อน เออ ย่างอยู่ตัวนั้นบัด จูบมันเบิดละไป
เบิดแล้วครับ
เออ